สวัสดีครับเซลแจ็คครับผมคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญ นะครับเมื่อนี้ก็ เรื่องงามยามดีครับมาส่งมอบรถแทรกเตอร์นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอช ยู เอช นะครับอำ ไออำเภอจอมพระ นะครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับถึงมาถึง เกือบห้าโมงเช้า ตัวนี้เคสนี้นะครับลูกค้าพียูนะครับเป็นเทิร์นนะครับเอาสี่สิบแรง เอาสี่สิบแรงนะครับเทิร์น เป็น เอ็ม หกสอง นะครับเพิ่นว่าขั้นหน่อยโพดนะครับอยู่นี่เพิ่นใส่แต่อยู่นี่มีแต่ขั้นใหญ่ๆนะครับ เน้นสำหรับไปงานไห้ งานไร่ ไร่มันไร่อ้อย เป็นหลักนะครับหน้าก็ บ่ปานใด งวดขั้นเก่าเพิ่นก็ยังมีอยู่นะครับก็คือทางทางร้านนะครับไปปิดให้ นะครับไปปิดงวดให้ งวดเพิ่นเหลืออยู่ประมาณสี่แสน กว่านะครับ ตัวนี้เทิร์นได้นะครับตัวนี้เทิร์นคือว่า ตัวนี้ก็ เทิร์นให้เพิ่นนะครับอยู่ รวมปูรวมหยังแล้วอยู่ประมาณ สี่แสนเจ็ด สี่แสนแปด นี่ครับ ไปปิดค่างวดคันเก่าอยู่สี่แสนกว่า นะครับ เงินมันก็ เหลือบ่พอดาวนะครับมันก็เพิ่มเงินขึ้นมานะครับให้มันได้เรทดาวอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนเก้า บ่ต้องใส่คนค้ำ นะครับ งวดมันตกอยู่ปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับเจ็ดปี นะครับงวดย่อยเดือนละ สามพัน บาท อ่า ครับ พี่มันก็มีรถเกี่ยวนะครับ เป็นเก่าสามคันหนึ่ง นะครับควบคู่กันไป ตัวนี้ก็พร้อม อุปกรณ์สามอย่างนะครับใบมีด ใบมีดผาน โรตารี่นะครับโรตารี่ โรตารี่ ตัวนี้ก็สิเป็น อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ สองสองศูนย์ จี เอ นะครับ สองเมตรเศร้า ส่วนผานเพิ่นเอาเป็นผานพ่วนครับเป็นผานหกนะครับสามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นผานหกหรือว่าผานเจ็ด นะครับ ตัวนี้รุ่นกำลัง ขายดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นระบบไฮดรอลิก shuttle นะครับไฮดรอลิก shuttle ก็คือเดินหน้าถอยหลังบ่ต้องเหยียบคลัตช์ นะครับบ่นั่ง นะครับ แบบนุ่มสบาย นะครับผมสุดท้ายนี้ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับเพจ นะครับ YouTube นะครับของเซลแจ็คนะครับคูโบต้าเลาเจริญ นะครับ ยางเป็นตัวนี้รุ่นใหญ่นะครับก็น่าจะ มันก็จะเป็นของโอตานินะครับส่วนหลายเป็นโอตานิ ของยางนะครับ ของรุ่น L มันก็จะมีสองแบบนะครับเป็นโอตานิแล้วก็ดันลอป นี่นะครับ นะครับ ส่วนราคาเงินสดนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้าน แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับรวมทั้งเบิดนะครับใบมีดผานลอตเตอรี่นะครับช่วงนี้ก็มีดาวขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ อ่าอยู่ที่ประมาณแสนหก นะครับรุ่นนี้นะครับดาวขั้นต่ำอยู่แสนหก นะครับ ตัวนี้จะเป็นโซนของสองแถมนะครับ เป็นเพลา นะครับเป็นชุดเครื่องมือ นะครับ อ่า นี่ครับมาคุยกับเจ้าของรถเพิ่นนะครับพี่ยู นะครับเพิ่นก็มีรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งนะครับ อีกคันหนึ่ง ก็มีรถเกี่ยวมาซอยกันนะครับกับคันนี้นะครับกับคันที่เพิ่นตีเทิร์นไปเป็นสี่สิบแรง ตีเทิร์นมาเป็นหกสิบแรงนะครับ เพิ่นบ่ต้องยากคนค้ำนะครับเป็นดาวสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มเงินดาวเข้าไปอีก นะครับอยู่สองแสนเก้า นะครับพี่ยูเป็นยังไงครับพี่ออกง่ายบ่
ง่ายครับผม
ออกง่าย <laughs> อนุมัติไว้ไปตีปิดให้เลยนะครับคันเก่าก็คือปิดงวดให้เลย
ครับ จบทุกเคสครับ
ครับผมก็คือจบทุกเคสนะครับมีผู้ติดตามใหม่นะครับสำหรับเซลแจ็คมาแล้วผู้หนึ่ง <laughs> ครับผมอ่าสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอขอบคุณครูที่ติดตามกันมาตลอดนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวก็จะ มี อ่าเคสต่อๆไปนะครับที่จะมาอธิบายเรื่องของการเรทดาวแต่ละเคสนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม